วันนี้ YouTube ช่องป้านายพาเที่ยวนะป้านายก็ มีอะไรจะมาให้ดูเนี่ยเมื่อวานป้านายซื้อก้อนเห็ดมานะคะ ซื้อก้อนเห็ด เขาเรียกว่าก้อนเห็ดนางรมดำ หรือเห็ดนางฟ้า ซื้อมาทั้งหมดก็ประมาณห้าสิบก้อนค่ะ ซื้อมาจากคุณลุงดวงจันทร์ตรงที่แม่โจ้ เขาก็แพ็คมาให้ป้านายอย่างดี เดี๋ยวเรา มาดูกันนะว่าป้านายจะทำยังไงป้านาย ซื้อมาเพาะกินเองที่บ้านแล้วก็ปลอดสารพิษ จะได้ มีประโยชน์นะคะ ป้านายก็จะบอกวิธีเพาะเห็ดง่ายๆนะคะเพราะเราซื้อก้อนเชื้อเห็ดมาก้อนหนึ่งประมาณ เจ็ดหรือแปดบาทนะคะต่อก้อน เราไม่ต้องเพาะเอง เราไปซื้อหา search ดูใน Google ว่าใกล้บ้านเราเนี่ย มี มีฟาร์มเห็ดตรงไหนมั่งที่เขาเพาะขายแล้วก็โทรสั่งไปซื้อ ซื้อเข้ามา สี่สิบห้าสิบก้อนก็ได้ค่ะแล้วก็เราก็หาอุปกรณ์ป้านายก็ชั้นวางของเก่าๆนี่ค่ะป้านายก็เอามาเรียงด้านนี้มันไม่มีผนังแล้วก็โฟมมากั้นเพื่อไม่ให้มันหล่นออกไป นี่อันนี้นี่เชื้อมันเดินเกือบจะเต็มแล้วนะคะเนี่ย ก้อนเนี่ย ว่า ถ้าเชื้อเดินมาถึงนี่นะ เขาก็จะแก่แล้วก็เราสามารถรดน้ำได้ตอนนี้ป้านายเพิ่งซื้อมาใหม่เชื้อมันยังเดินไม่เต็มก็อย่าเพิ่งรดน้ำ แล้วก็ เราก็เก็บเก็บมาเรียงไป เรียงแบบนี้ เรียงให้หัวมันยื่นออกมาหน่อยนึงเพื่อว่า เวลาเวลาดอกเขาออกมาจะได้ไม่โดนตรงขอบนี้นะคะจะได้ไม่ช้ำ ต้องมีเทคนิค <laughs> มีเทคนิคในการเรียงนิดหน่อย แล้วก็เก็บมาแล้วก็เอามาเรียงไว้ เพื่อรอ คุณลุงดวงจันทร์ที่เจ้าของดวงจันทร์ฟาร์มเห็ดที่แม่โจ้เขาบอกว่า ประมาณวันที่สิบสี่ก็จะออกละวันนี้เพิ่งวันที่สิบนะคะ อีกประมาณสี่วัน นะก็จะ เอามาเรียงไปเขาเรียงสลับแบบนี้ เรียงสลับวาง ป้านายทำเป็นเมื่อแต่ก่อนป้านายเคยมีฟาร์มนะคะ เคยทำฟาร์มเห็ดให้ให้ลูกชายคนเล็กเขาทำ ตอนหลังเขา เขามีงานที่อื่นเขาก็ไปทำงานที่อื่น ก็เลยไม่ได้ทำ ก่อนเราทำเป็นก้อนแล้วส่งขายแล้วก็เอาไปบริจาคตามโรงเรียนต่างๆด้วย นี่ค่ะดูดูมันเดินเห็นไหม เนี่ย เขาขาวเขาพร้อมที่จะออกนะคะ แล้วก็ เอาไว้ตรงนี้ก่อน แถวแรกให้โผล่ออกมาแถวข้างในก็เข้าไปหน่อยเพื่อมันจะได้ยึดกันได้ เราทำกินเองนะคะ เราก็มีเห็ดปลอดสารพิษ กินเองทุกวัน อยู่ว่างๆ โดยเฉพาะคนที่แบบเกษียณอายุแล้ว ไม่ไม่ได้ทำงานอะไร แล้วก็หาทำแบบนี้ค่ะ ที่จริงป้านายจะเอาคัตเตอร์ตัดถุงก็ได้จะได้ง่าย แต่ป้านายเลือกแกะตรงปากถุงที่เขา เอาเอาปเอากาวอะติดไว้ เพราะว่าเผื่อถุงอะเราจะได้เอาไปใช้ประโยชน์อย่างอื่นอีกไหม ประหยัดดีไหมคะ นี่เสร็จแล้วก็ เอามาเรียงไป อย่าเพิ่งแกะกระดาษนี้ออกนะคะ เพราะว่า ตรงข้างในน่ะเขาจะหว่านเม็ดถั่วเขียวที่ที่คลุกกับเชื้อไว้ ถ้าเราออกบางทีหนูหรือแมลงก็อาจจะมากินแทะกินได้ก็ปิดไว้ก่อนนะคะ นี่เห็นไหมเดินเกือบเต็มแล้วเนี่ย เดี๋ยวเราก็ได้กิน ถ้ามันออกเยอะก็เอาไปเผื่อแผ่เพื่อนบ้านหรือ จะเอาขายก็ได้ค่ะ แล้วแต่ทำเป็นอาชีพแล้วก็ได้ เห็ดเดี๋ยวนี้ก็ราคาดีนะคะ เด็กโฟมนี่อาจจะไม่ค่อยแข็งแรงแต่ ต้องหาเดี๋ยวป้านายจะหาไม้มาค้ำอีกทีนึง ก็หาวัสดุอะไรที่หาได้มาก่อน ง่ายๆทำ ถ้าใครไม่มีชั้นก็เอาวางกับผนังก็ได้นะคะ วางกับผนัง แล้วก็เอาก้อนหินมาหนุนข้างๆเพื่อไม่ให้มันไม่ให้มันเลื่อนมันไหลไป นี่เห็นไหม ทำไป สนุกสนานนะคะ ป้านายก็ อายุเยอะจะไปทำงานอะไรก็เขาก็คงไม่รับแล้วล่ะ <laughs> ป้านายก็ทำก๊อกก๊อกแก๊กแก๊กเล่นให้พอ มีของกิน เราก็ ประหยัดตังค์เลยค่ะ แต่ก่อนตอนที่ป้านายเพาะเยอะๆนะป้านายก็ขนเอาไปวัด วัดไหนที่มีพระเยอะๆเงี้ยเอาขนไปวัดที่เขามี เขามีชาวบ้านมาช่วยทำกับข้าวป้านายก็ขนไป แล้วก็เอา เอาน้ำลดลดพอเห็ดออกมาก็เก็บถวายพระนี่เราก็ได้บุญ อันนี้ใส่ต้องเอาอะไรมาลองให้มันเชิดขึ้นหน่อย เพราะมัน มันจะโน้มลงมา ที่จริงอ่ะเขาจะต้องทำอันนี้ให้เอียงไปค่ะ ให้ให้ที่ ให้ที่เนี้ยเอียงขึ้นไปอย่างนี้ เพื่อมันจะได้เอนไป เพราะข้างหลังมันจะหนักกว่าข้างหน้า แล้วก็ทำ แกะ แกะตรงนี้ต่อ แกะเพื่อจะได้เอาถุงมาไว้ใส่ อย่างอื่นอีก เพราะป้านายชอบทำเกษตร เกษตรเล็กๆอยู่ในครัวเรือน ปลูก ปลูกดอกไม้มั่ง เนี่ย ปลูกของกิน ทำของกิน เพื่อ จะได้ไม่ว่างค่ะ อยากเราออกกำลังกาย ว่างแล้วก็มาหาอะไรทำ โอ้ยเป็นในคงต้องมัดไปข้างหลัง นี่ข้างล่างก็มีที่วางไหม ข้างล่างได้ด้วย มีไอเดียใหม่ เอา เอาไม้มาลองข้างหลัง แล้วก็เอาแผ่นโฟมวางแบบ เอ่อ สโลปมาเงี้ย เว- เวลาเห็ดเขาไปอยู่งั้นเขาก็จะไม่ เขาจะไม่ ไม่คว่ำหน้ามา จริงๆอ่ะเวลาที่ ที่ฟาร์มเขาทำ เขาจะมีไม้ ไม้ไผ่สานแตะ แล้วก็เอาวาง ให้ slope มาเงี้ย เวลาเรียงไปเห็ดเขาก็จะโน้มไปข้างหลัง แล้ว slope นิดหน่อย เพื่อไม่ให้ล้ม เนี่ย ข้างในก็ฟาร์มเล็กๆก็ทำแบบนี้ เดี๋ยวถ้ากิจการดีอาจจะขยายใหญ่ <laughs> ฝันไว้ฝันไว้ ได้มีเห็ดขายในหมู่บ้านนี่ แต่ก่อนตอนป้านายอยู่ที่บางบัวทองนนทบุรีเนี่ย ป้านายก็มีเพื่อนเป็นน้องคนหนึ่งน้องพิเชษฐ์ เขาทำฟาร์มเห็ดพิเชษฟาร์มเห็ดอยู่ตรงข้าม วัดไผ่โรงวัวที่สุพรรณบุรีนะ ก็รู้จักน้องเขาก็ซื้อมาเขาก็ตอนหลังมาป้านายอยู่ว่างๆก็เขาเอามาส่งที่บ้าน เราก็ เวลาลูกค้าที่อยู่แถวฝั่งกรุงเทพนนทบุรีอะไรเงี้ย สั่งที่เขาเขาก็ให้มาเอาที่บ้านป้านายที่นนทบุรี ป้านายก็ทำเป็นฟาร์มเล็กๆข้างหน้าก็มี มีก้อนเห็ดเต็มเขาจะเอามาวางเอามาให้ แล้วก็อาทิตย์หนึ่งเขาก็จะมาเช็คเงินว่าขายไปเท่าไหร่อะไรเงี้ยป้านายก็ได้กำไรเปอร์เซ็นต์จากตรงนั้น หลังบ้านเราก็ทำเป็นฟาร์มเห็ด ขายให้ในหมู่บ้านโอ้โหขายดีมากค่ะเขาจองกันแบบ เห็ดออกไม่ทันเลยค่ะ นี่ก็เป็นรายได้เล็กๆน้อยๆ พอดีช่วงนั้นป้านายแบบ อุบัติเหตุข้อมือ ข้อมือหักไงแล้วกลับไปต่างประเทศไม่ได้ก็อยู่ อยู่บ้านเรา ก็ไม่รู้จะทำอะไรก็ทำฟาร์มนี่แหละทำเห็ดเอาเห็ดมาขาย พอพอเห็ดมันออกไปแล้วนะคะ เขาเขาก็จะมีเศษเห็ดอยู่แล้วก็เอาใช้ช้อนเนี่ยแคะเนี่ยแคะแคะ ก็เป็นการบริหารข้อมือข้อมือข้างเนื้อป้านายหัก หักก็เพราะว่า ไปช่วยมอเตอร์ไซค์ฝรั่งเขาล้มที่โน่นค่ะที่ ที่ฮอดน่ะ ก็ไปทำบุญนี่แหละกลับมาเขาก็ไปเหยียบน้ำเหยียบ น้ำมันน่ะที่หล่อลื่น ล้มลงก็เอามือไปเท้า ล้มสองทีคลิกหักเลยค่ะ หมอเขาบอกว่าจะให้ป้านายผ่าแล้วก็เอาเหล็กดาม ลูกชายบอกว่าไม่ทำแม่ มัน มันอันตรายแล้วก็มันเสี่ยงเจ็บด้วยเขาไม่ให้แม่ผ่าก็เลยเออไม่ผ่าก็ไม่ผ่า ก็เอา ใส่ เอาผ้าก๊อซพันพันแล้วก็ เนี่ยก็ทำเนี่ยทำเห็ดก็ก็แก๊กแก๊กแล้วช่วงนั้นพระธุดงค์ วัดพระธรรมกายท่านเดินพอดีเนาะ ป้านายก็ ทำอะไรว่างๆมือก็ข้างเดียว อีกข้างหนึ่งก็ เอาต้มน้ำปานะจ้ะน้ำขิง น้ำตะไคร้ เอ่อ น้ำกระเจี๊ยบ ทำเท่าที่ทำได้ แล้วก็ขายเห็ดไปด้วย ได้ตังก็เอาไปซื้ออุปกรณ์มาทำขวด ขวดมาใส่ ก็ทำไป แคะเห็ดไป หยอด หยอดน้ำปานะใส่ขวดไปหมุนๆพอพอเสร็จก็ลูกก็ช่วยยกขึ้นรถ วันนั้นก็ขับตามพระธุดงค์ไป แถวสุพรรณบุรี นครปฐมอะไรเนี่ยไป ไปจนจนแบบมือนี่หายโดยอัตโนมัติ เพราะเราเหมือนกายภาพบำบัดนะก็ ก็ไปวิ่งมาเงี้ย ก็เลยไม่ต้องผ่าตัด ก็อาจจะเป็นบุญกุศลที่ เราทำน้ำปานะไปถวายพระธุดงค์ <laughs> ก็เลย ว่าเออทำดีก็ดีเนาะ ได้ไม่ต้อง ไม่ต้องเจ็บ แล้วทุกวันนี้ป้านายแข็งแรง มือก็ไม่ต้อง มือก็ใช้งานได้ ออกกำลังกายได้แต่เราอย่าเผลอไปยกอะไรหนักๆแค่นั้นแหละ เพราะว่า อาจจะทำให้มันหักได้เพราะ อายุมากนี่กระดูกมันเปราะ เพราะฉะนั้นก็ ก็ทำอะไรที่มันง่ายๆเบาๆสนุกสนุก เกษียณแล้ว <laughs> ก็ทำอะไรให้มันเพลินๆ เพื่อนๆที่อยู่ ถึงถึงไม่เกษียณนะคะ เราว่างเราก็ทำได้ค่ะเป็น เพาะเห็ดขายเป็น รายได้เสริม หรือไม่เราก็เอามากินเอง และเห็ดนี่เป็นโปรตีนชั้นสุดยอดเลยค่ะ มีประโยชน์มาก ว่างๆนี่อย่าล้มนะคะ <laughs> เพราะว่าตรงข้างมันไม่มีไม้ค้ำ ก็ได้ประมาณนี้ <laughs> นี่อีกอัน เดี๋ยวต้องต้องหาไม้ค้ำ ข้างๆเพื่อจะได้ไหมเนี่ย อันนี้ก็เป็น อะไรเล็กๆน้อยๆที่เป็นนายนำมาฝากทีนี้ก็เดี๋ยวค่อยหาที่วาง เดี๋ยวมารอดูอีกสัก ลุงเขาบอกว่าประมาณอีกสี่วันมันก็จะออกละแต่ตอนนี้เรายังไม่รดน้ำนะคะ ยังยังไม่รดน้ำ ก็เอาไว้อย่างเงี้ย ก็อาจจะหา อะไรที่มันทึบๆมาคุมซะหน่อยพลาสติกก็ได้คุมเพื่อให้เขาอบเขาร้อน เขาร้อนออกมาแล้วเขาก็จะออกดอกดีมากค่ะ นี่ก็เห็ด เห็ดนางรมดำนะคะหรือเห็ดนางฟ้าภูฐานเนี่ยเขาเรียกนางรมดำ ตอนป้านายอยู่อเมริกาก็เห็ดนางรมขึ้นมาเองที่หลังบ้าน เเรามากลับมานี่เราก็มาทำของเราเอง ก็ เดี๋ยวเราก็มาติดตามตอนต่อไปว่ามันจะออกดีไหมนะ ขอบคุณเพื่อนๆที่ ดูดู รับชมป้านายป้านายมือใหม่ก็ช่วยเป็นกำลังใจให้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม Subscribe คอมเมนต์ด้วยก็ได้ว่าป้านายควรจะปรับปรุงอะไรมั่ง แล้วก็ จะได้ทำให้ถูกใจนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ